Suthisa Channel ค่ะ
ทีมงานเหรอ
ไม่ <laughs> อันนี้สองอย่างเลยนะคะ
สองอย่างค่ะ
เยอะเลย
อันนี้จะ100ค่ะ
อันนี้100สองอย่าง
ใส่มาสอง
อันนี้100 บาทนะคะ
Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ก็อยู่ร้านยำหอยแครงคุณหนิงนะคะ มียำหอยแครงธรรมดา60นะคะ ยำหอยนางรมก็มี แล้วก็ยำกุ้งสดนะคะ มี60ถ้าพิเศษเป็น100นะคะ
120อันนี้60เป็น180จ้า แบบเอง หอยนางรมธรรมดาเหรอคะ ธรรมดา
สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่หนูโอนไปแล้วนะ มาแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ นี่ขอบคุณนะคะ
มีขายวันไหนบ้างคะพี่
ที่นี่มีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ3 วัน
ค่ะ มีศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันนะคะ แล้วมีวันธรรมดานี่ขายที่ไหนบ้างคะพี่
วันธรรมดามีวันจันทร์พระบาทแล้วก็ วันพุธบ้านอ้อย แล้วก็วันพฤหัสพระบาทนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
มีแค่นี้แหละที่ไป
อยู่นี่เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามครึ่งตั้งร้านเสร็จก็ปิดประมาณ2 ทุ่มอะค่ะ
บ่าย3:30ถึง2 ทุ่มนะคะ มาหาพี่เขาได้เลย
เอาผัก ทุกอย่างไหมคะ ทุกอย่าง
นี่นะคะ อันนี้ยำอะไรอะคะพี่
ยำหอยนางรมค่ะ
อันนี้ยำหอยนางรมนะคะ เท่าไหร่พี่
60 บาทค่ะ
อ๋อ แบบนี้60 บาทนะคะ ชอบแบบไหนรสไหนบอกพี่เขาได้เลย นี่นะคะ คนก็ยืนรอกันอยู่เนาะ ตอนนี้ของก็เริ่มใกล้หมดแล้วนะพี่เนาะ
ได้ค่ะช่วงนี้เอามาน้อยอะค่ะ
โควิดด้วยเนาะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดก็ประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มประมาณนี้เนาะ
3 ทุ่มใช่ใช่ เอายำนะคะ หอยแครงเอาเผ็ดไหมคะ ปานกลางเนาะ ไม่เผ็ดโอเค ใส่ผักทุกอย่างไหมคะ เอาค้างไว้ตรงนี้ไหม
อันนี้ยำอะไรคะ
อันนี้ยำหอยแครงค่ะ
อ๋อยำหอยแครง
ผักทุกอย่างนะคะ
นี่นะคะอันนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้60 บาทจ้ะ
อ๋ออันนี้60 บาทเยอะๆเลยนะ
จ้า เอาหอมหอมขึ้นมานี่เลย
อันนี้60 บาทเลย
พี่เอายำเลยคะ อ๋อ เข้าใจแล้ว
<laughs> ตามนั้น
60จ้า
อ่า
น้องคะตังทอน60 บาทลูก
เป็นยำที่ใส่พริกเผาเนาะใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเป็นสูตรพริกเผากับมีแบบพริกเผากับไม่พริกเผา
อ๋อเป็นสูตรพริกเผา อืสั่งพี่เขาได้ว่าพริกเผาไม่พริกเผานะ อันนี้เป็นยำกุ้ง สุก 60เหมือนกันนะพี่
จ้าเผ็ดไอผักทุกอย่างไหมคะ
ไม่น้อยเลยนะทุกคน60ก็กินได้นะ
ได้ค่ะเห็นไหม
เยอะๆเลย ขายไปนี่คือหิวเลยพี่
จ้าน้ำลายใหญ่เลย
<laughs> น้ำลายไหลเลย
หอมเจียว60 บาท อ๋อได้ค่ะได้กำนึงค่ะหยิบได้เลยค่ะพี่ ค่ะ ยำอะไรสั่งได้เลยค่ะ ยังไม่หมดนะ เอากุ้งสดหมูยอแล้วก็ไข่แดง ค่ะไข่แดงกี่ลูกดีคะ
Signature ของร้านพี่เขาก็คือยำหอยแครงนะทุกคน
ลูกละ10 บาท เอาสามค่ะ
หอยนางรมก็
3ก็เป็น 130นะคะ
เด็ดนะ อันนี้หอยแครงพี่เขาเลย อันนี้พี่เขาแกะมาให้แล้วนะทุกคน
กุ้งสดเนาะแล้วก็หมูยอ เผ็ดไหมคะ
ทางร้านใช้มะนาวสดนะคะ
จ้า
เข้มข้นจัดจ้านเลย
จ้าแต่พี่ไม่ได้คั้นเองนะพี่ไปซื้อที่เขาคั้นนะ
แม่ค้าไม่มีเวลาเนาะ
จ้า แต่ไม่5ลูกอะค่ะ
ทางร้านจะเป็นสูตรพริกเผาเลย เข้มๆกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกุ้ง สด บวกหมูยอนะคะ อันนี้100ป่ะพี่
อันนี้ถ้า2อย่างจะ100น้องเขาเพิ่มไข่อีก3ลูกก็เป็น130อะค่ะ
ก็อันนี้ 2อย่าง อันนี้มีเพิ่มไข่ด้วยเป็น 130
ไข่จะลูกละ10 บาท
เพิ่มไข่ได้นะทุกคนไข่ลูกละ10 บาทนะ อันนี้3ลูกก็คือ130 บาทนะคะ
น้องใส่ผักทุกอย่างนะคะ ค่ะจ้ะ
นี่นะคะ เต็มถาดกันเลย130ได้3อย่างกันเลยนะทุกคน มะม่วงนี่คือทางร้านให้ฟรีอยู่แล้วนะ
อ๋ออันนี้ผักคือแล้วแต่ลูกค้าจะขอเลยค่ะ
ใช่ไหมพี่ อ๋อแล้วแต่ลูกค้าจะขอเลย
ชอบอะไรหรือไม่ใส่อะไรก็บอกได้เลยค่ะ หนูยำกุ้งสดค่ะไม่เอาเปรี้ยว จ้าเผ็ดไหม ตะไคร้ จ้า เผ็ดไหมคะ เผ็ดปกติค่ะ จ้าอันนี้ของพี่เขา130มีหอมเจียวให้ด้วย หนูเอาหอมเจียวเพิ่ม ได้ค่ะแถมให้ได้ค่ะ
หอมเจียวขอได้นะทุกคน
แม่ค้าใจดีอะค่ะ
แม่ค้าใจดีนะคะ
ยกเว้นขอตังค์นะคะต้องขอ
อันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้ไม่ได้เลย
130นะลูกนะ
แม่ค้าเริ่มงงไปแล้วนะคะ
เริ่มงงงวยแล้วค่ะ
โอ้ทางร้านจะมีอะไรนะพี่ กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลากล่องละ60 บาทเองค่ะ
อ๋อนี่กุ้งแช่น้ำปลานะคะกล่องละ60 บาทนะคะ แล้วก็มีเป็นชุดหอยนางรมแบบนี้ด้วยชุดละ
ใช่แต่พี่ทำขึ้นไม่ทัน
100ใช่ไหมพี่
2กระปุก100ค่ะ
อ๋อ2กระปุก100มีเครื่องมีอะไรให้ไหมพี่
ใช่ใช่ค่ะมีครบทุกอย่าง
อ๋อพร้อมเครื่องนะคะ100 บาทนะคะ
งั้นลูก แม่ค้าจบป.4 อะคะ ไม่เอาเปรี้ยวนะคะ จ้า ไม่เอาตะไคร้ใช่ไหม ไม่ใส่ตะไคร้เนาะ ยำกุ้งสด
อันนี้กุ้งสดนะคะ
60 บาทค่ะ
60เยอะๆกันเลย เดี๋ยวลูกค้าก็มากันเรื่อยๆเลยนะคะ
เอายำหอยนางรมกับยำหอยแครงรวมกันนะคะ อย่างละถุง อย่างละถุงโอเค จะเป็น120นะคะ ถ้าอย่างละถุง ไม่ใส่พริกเผาเอาเผ็ดไหมคะ เผ็ด
อันนี้เป็นยำหอยนางรมนะทุกคน
หอยนางรมไม่ใส่พริกเผาค่ะ
อันนี้ไม่ใส่พริกเผานะคะ
ไม่ใส่พริกเผาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะซีฟู้ด เศษผักทุกอย่างนะคะ หอยแครงก็ไม่เอาพริกเผาเหมือนกันนะคะพี่
อันนี้ก็60 บาทนะคะ หอยนางรมนะลูกค้าก็แน่นร้านกันเลยนะทุกคน
เอาของพี่เขาสั่ง2ถุงลูกเดี๋ยวรอยำหอยแครง
เอายำหอยนางรมค่ะ
ค่ะธรรมดาพิเศษจ้า
ธรรมดา
จ้ารอสักครู่ค่ะ อันนี้
อันนี้เป็นยำหอยแครงนะคะ
อันนี้ไม่ใส่พริกเผานะคะ
อันนี้ไม่ใส่พริกเผา60
60 บาท
60เหมือนกันนะ หอยแครงที่เขาแกะให้แล้วนะทุกคนคือดีมากเลย
หอยนางรมเอา
หนูเอายำหอยแครงกับนางรมค่ะ
รวมกันเลยนะ
ทำกันไม่หยุดเลยนะคะ
อันนี้หอยนางรม120 บาท อันนี้หอยแครงกับหอยนางรม
หอยนางรมอีกแล้ว
ช่องไหนครับ
Suthisa Channel ค่ะ
ทีมงานเหรอ
ไม่
อะไรกี่
อันนี้สองอย่างเลยนะคะ
สองอย่างค่ะ
มีเยอะเลย
อันนี้จะ100ค่ะ
อันนี้100สองอย่าง
ใช่ปะช่องนี้
นี่นะคะอันนี้100 บาทนะคะ ค่ะสำหรับใครที่อยากมาอุดหนุนพี่หนิงนะคะร้านยำหอยแครงนะคะก็สามารถมาตลาดทางรถไฟเจริญทรัพย์นะคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์3 วัน
ค่ะพี่เขาเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันนะคะตั้งแต่บ่าย 3:30 นถึง 2 ทุ่มนะคะ
ใช่
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะพี่เผื่อมีคนโทรมา เบอร์โทรศัพท์พี่เขาจะเป็น 0896716657 นะคะ ใครที่อยากมาอุดหนุนพี่เขาก็สามารถโทรมาสั่งได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามช่อง Suthisa Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่องไหนนะ